ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ เล่า หลอน ตอน เปรตปู่อาด เรื่องเล่าชวนขนหัวลุกใน อี พี นี้เป็นเรื่องราวหลอนๆของคุณตูนที่ได้เล่าไว้ คุณตูนเป็นคนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยประสบการณ์หลอนๆที่คุณตูนนำมาเล่าสู่กันฟังนั้น เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้ว คุณตูนบอกว่าเป็นการเจอผีครั้งแรกในชีวิต ซึ่งผีที่เจอนั้นมันคือผีเปรต คุณตูนเล่าว่าเปรตที่เจอนั้นตอนสมัยยังมีชีวิตอยู่แกชื่ออาจ คนแถวนั้นเรียกว่าปู่อาจ ตอนแกมีชีวิตอยู่อายุน่าจะประมาณห้าสิบแปดปี แกเป็นคนขี้เหล้าเมายาชอบขโมยของ อาศัยอยู่กับเมียสองคน วันๆแกก็เอาแต่กินเหล้าเมายา พอเมาเหล้ามาก็ตบตีเมียสม่ำเสมอ ชีวิตของปู่อาจก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำ ดื่มเหล้าเมายาแล้วก็เที่ยวสัมมเลเทเมา แกเป็นคนมีอาชีพอยู่ แต่อาชีพของแกเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่ด้วยความที่แกขี้เหล้าเมายาทำให้เสียการเสียงาน จนคนแถวหมู่บ้านนั้นเอื่อมระอาไปหมด ไม่มีใครอยากจ้างปู่อาจให้มาทำงานเลยสักคน พอจ้างแกไปทำงานบ้านไหนแกก็จะขโมยของเขาทุกบ้าน จนทำให้เป็นที่มาของเรื่องหลอนๆในครั้งนี้ วันหนึ่งปู่อาจแกเสียชีวิตด้วยอาการไหลตายหรือว่านอนหลับตายนั่นเอง คิดดูว่าขนาดแกตายนั้น ชาวบ้านยังไม่อยากไปช่วยงานศพแก ไม่มีใครเอาแกไปเผาที่เมรุวัดเลย ก็เพราะแกเป็นคนนิสัยแบบนี้ ชอบขโมยของชาวบ้านอยู่เป็นอาจิน ขนาดคุณตูนเคยว่าจ้างให้ปู่อาจมาช่วยสร้างบ้าน ปู่อาจก็ยังขโมยของที่บ้านคุณตูนอีก สุดท้ายก็ต้องให้รถมูลนิธิมาช่วยขนศพปู่อาจไปเผาที่เมรุวัด หลังจากปู่อาจตายได้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้ว ในระหว่างนั้นบ้านคุณตูนก็จะมีการก่อสร้างห้องพระ ลักษณะเป็นกุฏิพระที่แยกออกจากตัวบ้าน เมื่อการก่อสร้างเสร็จแล้ว คุณตูนก็นำพระธาตุพระพุทธรูปต่างๆเข้าไปไว้ในห้องพักเพื่อสวดมนต์เย็นสวดมนต์เช้า แล้วเรื่องราวหลอนๆก็เกิดขึ้น ต่อมาในคืนวันหนึ่งเป็นคืนวันพระใหญ่ คุณตูนก็ได้สวดมนต์ในห้องตามปกติ พอสวดไปได้สักพัก คุณตูนก็สวดไปถึงบทพาหุง ตอนนั้นคุณตูนก็รู้สึกได้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว คุณตูนสวดมนต์เปิดหน้าต่างเอาไว้ เพื่อที่ให้อากาศระบายได้ดี บ้านคุณตูนจะติดกับถนนที่มีป่าอยู่รอบข้าง หลังจากสวดมนต์ไปได้สักพัก คุณตูนก็ได้ยินเสียงลอดมาจากข้างรั้ว เหมือนเสียงคนผิวปากเป่าปาก เสียงดังเหมือนนกหวีดที่เป่าแบบยาวๆตอนนั้น คุณตูนใจก็เริ่มหวิว ลมก็พัดที่หน้าต่างเบาๆวิววิว ซึ่งทำให้เกิดความวังเวงเข้าไปใหญ่ แต่บอกไว้ก่อนว่า คุณตูนเป็นคนไม่ค่อยกลัวผี พอสวดมนต์ไปได้สักพัก สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในตอนนั้น คุณตูนมองลอดหน้าต่างบ้านไป จังหวะที่คุณตูนมองไปก็เป็นจังหวะเดียวกันที่มีคนชะโงกเข้ามาดูที่หน้าต่าง มันตัวสูงใหญ่มาก ปากเท่ารูเข็มปากแหลม มือเท่าใบลานก้มส่องลงมาที่หน้าต่าง ถึงคุณตูนจะเป็นคนไม่กลัวผี ถ้าเจอแบบนี้ก็ผวาเหมือนกัน มันก้มลงมาและร้องไปด้วย เมื่อคุณตูนเห็นตอนนั้นรู้เลยว่าเป็นเปรต เพราะมันตัวสูงใหญ่ สูงกว่าต้นไม้อีก แต่ที่หลอนไปกว่านั้นและตกใจไปกว่านั้นก็คือ หน้าของเปรตตนนั้น มันเป็นหน้าของปู่อาจ ปู่อาจคือคนที่รู้จักกันและเป็นคนในหมู่บ้าน คุณตูนก็อึ้งไปขณะหนึ่ง พอตั้งสติได้ เลยพูดตะคอกออกไปว่า จะไปไหนก็ไป อย่ามาหลอกมาหลอน ถ้าอยากได้ส่วนบุญเดี๋ยวจะทำไปให้แต่ถ้าไม่ไปจะแช่งให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย หลังจากเสียงพูดของคุณตูนจบลง ร่างของเปรตตนนั้นก็ได้เดินหายไปในความมืด คุณตูนเข้าใจว่าแกแค่มาขอส่วนบุญเท่านั้น คุณตูนเล่าอีกว่าถึงแม้ตนจะเป็นคนไม่กลัวผีแต่พอเจอผีเปรตปู่อาจมาชะโงกหน้าแบบนี้ในใจก็นึกผวามากเหมือนกัน ทำให้คืนนั้นหลังจากแผ่เมตตาเสร็จก็ไม่มีกระจิตกระใจนั่งสมาธิต่อแล้ว เหตุการณ์หลอนคืนนั้น คุณตูนก็ได้ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง ว่าเจอเปรตปู่อาจมาขอส่วนบุญ ซึ่งเพื่อนบ้านได้ฟังแล้วก็เชื่อกันว่าวิญญาณปู่อาจยังไม่ได้ไปไหนจริงๆ แม้ว่าจะมีใครเคยเจอก็ตาม และยังบอกอีกว่า คิดดูขนาดตอนก่อนตาย ปู่อาจก็ยังไปขโมยหอมและกระเทียมของชาวบ้านเลย พอตายไปแล้วก็ต้องกลายเป็นผีเปรตชดใช้กรรมแบบนี้ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะด้วยความยากจนที่ต้องบังคับให้ปู่อาจขโมยของ หรือเพราะว่าแกทำตัวเองขี้เหล้าเมายาไปวันๆ จนตายไปต้องชดใช้กรรมแบบนี้ แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร จะสงสารปู่อาจหรือไม่ เรื่องราวบางเรื่องคงไม่มีวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มันเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มชุมชนเล็กๆ หรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ